ในสังคมยุคดิจิตอลนะครับที่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายให้กับเราครับทั้งในเรื่องของการทำงานที่มากขึ้นทำให้เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าขณะเดินทางอยู่นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องทำงานในออฟฟิศประจำอีกต่อไปแล้วเนื่องจากว่าเรามีทั้งแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะครับและระบบเน็ตเวิร์กที่ช่วยให้เราสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ที่จำเป็นจะต้องมีหลักแหล่งที่น่าเชื่อถือรวมถึงนะครับมีคนคอยตอบรับโทรศัพท์และสถานที่ประชุมกับลูกค้าที่มีความเป็นส่วนตัวแต่ว่าไม่อยากจะลงทุนเช่าตึกหรือว่าลงทุนเช่าพื้นที่ทำงานที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากๆและต้องดูแลพื้นที่ด้วยตัวเองครับ ฝากหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มีบริการพื้นที่ทำงานที่เรียกว่าออฟฟิศเสมือนหรือ Virtual Office ทำให้เราสามารถทำงานได้ทุกที่ได้ด้วยการเช่าที่อยู่และกล่องรับจดหมายรวมไปถึงครับบริการโอนสายโทรศัพท์ให้กับเราได้ทุกที่ด้วยเหมือนกับว่าเราได้ทำงานในตึกใหญ่ๆได้แล้วนะครับทั้งๆที่จริงเราทำงานอยู่ที่ไหนก็ตาม แล้วยังมีห้องรับรองทางธุรกิจในอีกหลายๆสาขาใจกลางเมืองให้เราสามารถเลือกเข้ามาทำงานได้อีกด้วยแหละครับอย่างที่ Regus มีถึงสิบสาขาทั่วกรุงเทพพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะครับผมซึ่งน่าจะเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทำธุรกิจที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆแต่ว่าต้องการมีที่ทำงานและห้องประชุมในเวลาจำเป็นที่ต้องใช้งานจริงครับ น่าจะเป็นเทรนด์ใหม่ของยุค Digital Lifestyle ของคนไทยที่คิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจและก่อตั้งบริษัทของตัวเองครับ
รีจัสสาธรสุขนาสวัสดีค่ะ วันที่นี้รับสายยินดีให้บริการค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะตามคุณจักรไปที่ห้องแคทริยาให้นะคะ
อ๋อได้เวลาเหรอครับโอเคได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ โอ้เพื่อนๆครับถึงเวลาต้องไปประชุมแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าครับจะกลับมาเล่าไอเดียดีๆของออฟฟิศในยุค Digital Lifestyle กันต่อเพิ่มเติมนะครับ เฮ้ยเมาเป็นไงบ้างสบายดีเปล่าโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยแต่ทำไมดูยุ่งจังเลยเนี่ย
โหไม่ยุ่งได้ไงล่ะดูเอกสารพวกนี้ดิเยอะมากแล้วเนี่ยนายไปไหนมาเนี่ย
อืมก็เมื่อกี้นี้เพิ่งไป present งานลูกค้าเพิ่งมาเลยเนี่ย
โอ้โหแล้ว present ยังไงบ้าง
โอ้ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการทำงานไม่ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่บนเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว
อืม
เราสามารถนะฮะทำงานเอกสาร Microsoft Office ได้จาก Windows Phone โดยตรงเลยนะ
โหงี้เราสามารถทำงานบนสมาร์ทโฟนได้กันหมดแล้วสิ
อืมใช่ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Microsoft Word PowerPoint Excel เนี่ยที่อยู่ในเครื่องนะไม่ว่าจะเป็นการเปิดดูแก้ไขบันทึกทั้งรูปแบบตัวหนังสือหรือว่าไฮไลท์หรือแอนิเมชันใน
อืม
Presentation เนี่ยยังอยู่ครบถ้วนเลย และที่สำคัญนะเวลาเอกสารของเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะสามารถ sync เข้าสู่ระบบคลาวด์ไปจัดเก็บใน SkyDrive หรือว่า SharePoint ได้อีกด้วยก็สามารถอัปเดตเอกสารล่าสุดดูได้อย่างเสมอเลย
โอ้โห
ทีเนี้ยไม่ว่าจะเก็บอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าบนโทรศัพท์เนี่ยเราก็จะสามารถทำงานได้ทุกที่แล้ว
โอ้โหอย่างนี้ก็ทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
อืม อืม
แล้วเวลาไป present งานลูกค้าก็เร็วขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยนี่นี่นี่พูดถึงเรื่องงานเนี่ยเรามีงานจะ present ให้ดูด้วยแหละ
อืมไหน
ก็เพราะว่าเราสามารถแชร์หน้าจอมือถือผ่านแอป Beamer ที่เป็นแอปสำหรับการแชร์ภาพถ่ายหรือไฟล์เอกสารต่างๆบนหน้าจอมือถือไปแสดงบนอุปกรณ์อื่นๆอย่างทีวีรวมทั้งมือถือเครื่องอื่นๆที่เป็นมากกว่าการแชร์รูปภาพแบบแอปอย่าง
อืม
Photo Beamer
อืม
เรียกว่าสามารถแชร์ทุกอย่างบนหน้าจอมือถือของเราให้กับใครที่อยู่ที่ไหนก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องนั่งอยู่ในห้องเดียวกันอีกด้วยแหละ
อืม โอ้โหเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถรองรับการทำงานของเราได้ทุกรูปแบบจริงๆเลยนะเนี่ย
ถูกต้องแล้วแหละนะเพราะว่ายังสามารถเลือกแชร์หน้าจอได้ถึงสองรูปแบบได้อีกนะก็คือจะแชร์ทุกอย่างบนหน้าจอมือถือของเราหรือว่าจะเลือกแชร์นะเฉพาะแอปที่เราต้องการแชร์เท่านั้นก็ทำได้
อืม โอ้โหงี้เราก็ไม่ต้องวุ่นวายกับเอกสารแบบนี้ต่อไปแล้วสิเพราะว่ามีเครื่องมือดีๆแบบนี้ช่วยอยู่
อืม ถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานเท่านั้นนะเพราะว่าสมาร์ทโฟนที่เข้าใจทั้งเรื่องงานถ่ายรูปและโซเชียลครบก็ตรงนี้แหละ
โอ้โห
ว่าแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วไปเที่ยวมาอุปพาสาวๆไปเยอะมากเลยถ่ายรูปบันทึกการเดินทางมาตลอดทางเลยเผื่อจะสนใจสนใจเปล่า
หืม โอ้โห ไปแล้วดูดิดิ
ใหม่ โนเกียลูเมียหนึ่งสามสองศูนย์ Smart Phablet หก นิ้ว ใหญ่เต็มตาในราคาเกินห้ามใจ